โอ้โห ปลากระบอกไซส์สวยๆ2ตัว โอ้ โหปลาพงโอ้โหปลาพงแม่เจ้าแม่โว้ยแม่โว้ย ฮัลละมาฮัลละมาปลาจากร้อนแล้วงานนี้ เราใส่ปลากระพงเลยนะ เพิ่มความเปรี้ยวนะบรรยากาศตอนนี้นะฝนตกหนักมากนะครับวันนี้น้องบ๊อบก็วางอวนกันอยู่นะดูนะครับมันจะได้สักเท่าไหร่นะครับฝนตกแบบนี้ด้วยนะฮะ บริเวณนี้ก็เป็นบ่อพักน้ำนะเป็นบ่อพักน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่เขาใช้เลี้ยงกุ้งเมื่อก่อนนะเป็นบ่อน้ำเค็มนะครับเดี๋ยวเราจะล้อมพื้นที่นี้ไว้นะเป็นส่วนที่ลึกที่สุดในบ่อนี้นะปักท่อด้วยนะปักทางน้ำเข้านะแล้วก็สุ่มเอานะรอลุ้นนะฮะว่า จะมีตัวหรือเปล่านะครับวันนี้นะตอนนี้บ๊อบบอกว่าติดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะปลาเลยครับดูครับดูบ๊อบบอกว่าติดแล้วนะมาดูปลาอะไรนะ ดูกัน เฮ้ยปลากระบอกเว้ยเฮ้ย เนี่ย เฮ้ย ไซส์สวยด้วยนะปลากระบอกนะ นี่โอ้โห ปลากระบอกไซส์สวยๆ2ตัว สุดยอดโอ้โหสุดยอดเจ้าจอด อันนี้เขาเรียกหมายไม่ได้ตั้งใจนะ อ้วนมากครับ โอ้โห เอาเลยเว้ย มันเว้ยวันนี้มันเว้ยนะครับนี่ครับ ไซส์แบบ ไซส์อ้วนมาก โอ้ไซส์สวยมากไซส์สวยมาก เรามีลุ้นเลยนะวันนี้นะ ไม่ฟ้าก็อย่างน้อยก็3ตัวได้เลยนะ ฟ้าฝนไม่เป็นอุปสรรคในการหาปลาของเรานะครับโอ้โหโอ้โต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  โคตรใหญ่ครับตัวใหญ่ปลาดำดอกไม้ เจออีกแล้วนี่หนึ่งตัวแม่เจ้าปลากระบอกไซส์ไปโอ้ยอย่างโหดอย่างโหดโคตรใหญ่ครับปลากระบอกไซส์ใหญ่มากครับสวยสวยสวย อี วันนี้มันๆครับพี่น้องมันๆครับพี่น้องฝนตกไม่ใช่อุปสรรคนะครับ <laughs> ในการหาปลานะบอกเลยว่าปลากระบอกไซส์งามๆนะนี่ฮะอีกหนึ่งตัวนะ โอ้2ตัว นะครับผม2ตัว2ตัว ไซส์แบบโอ้โหสุดยอด นี่เรามาหมายที่2นะครับปลาบอกอีกแล้วนะไซส์งามๆครับไซส์งามๆเฮ้ยสวยครับ อู้ปลานิ่มตัวใหญ่ปลานิ่มปลานิ่มด้วย3-4ตัว โอ้โห ปลาพงโอ้โหปลาพงแม่เจ้าแม่โว้ยแม่โว้ย ฮัลละมาฮัลละมาปลาจากร้อนแล้วงานนี้ โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย เฮ้ยเค ว่าทำไมมันชนตุ้มต้มต้มเมื่อกี้ ดีไหมลุด ไซส์สวยครับไซส์สวยมาก ปลาพงไซส์สวยเลยนะเฮ้ยเค นี่ครับ อีกหนึ่งตัวนะ ปลากระพงอีกแล้วนะครับนี่มันๆเลยวันนี้ครับมันๆมากครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เก็บ อวนเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปดูปลากันที่บ้านดีกว่านะผมบอกเลยว่าได้เยอะมากนะวันนี้นะได้เยอะมากครับตอนนี้เราเก็บฝนตกด้วยนะครับสรุปผลงานวันนี้นะกับวันที่ฝนตกพรำๆปลากระพงไซส์งามๆครับปลากระบอกไซส์เบ้งๆนะ ฝนตกๆนะมีหอยนางรมมาฝากด้วยนะ2ตัว3ตัว นี่ครับดูครับปลากระบอกครับ นี่ไซส์ใหญ่มาก ไซส์สุดยอด อันนี้ก็เป็นปลานิลหรือว่าปลาหมอเทศนะสามารถอยู่ได้2น้ำนะปลาตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาทำเมนูกันครับผมเอาเป็น ปลากระบอก ต้มใบกระเจี๊ยบนะปลากระพงแกงส้มนะ ปลากระพงนะฮะก็ใช้หน่อไม้นะน้ำตาลผงชูรสเครื่องแกงส้มเกลือมะนาวกะปิตอนนี้เราใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะเดี๋ยวก็ต้องใส่กะปิ เราใส่ปลากระพงเลยนะ ใส่หน่อไม้นะครับตอนนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองเองนะครับบอกเลยว่า อร่อยอร่อยโอเคตอนนี้ก็ใส่หน่อไม้ไปเรียบร้อยนะ เกลือ ผงชูรส น้ำตาล คน อร่อยครับกำลังดีครับรสชาติกำลังกลมกล่อมฮะ เวฟก็เสร็จเรียบร้อยนะแกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดองเรานะ ปลากระบอกใบกระเจี๊ยบหัวหอมน้ำตาลผงชูรสเกลือน้ำปลานะต้มด้วยกระทะเลยครับจัดจ้านในย่านนี้นะ ใส่หอมใส่ปลาเลยครับปลากระบอก ใส่เครื่องปรุงนะผงชูรสเกลือ น้ำตาลครับเพิ่มความหวานให้กับชีวิตนะ <laughs> แต่เนื้อปลาก็หวานอยู่แล้วนะน้ำปลาครับ ใบกระเจี๊ยบบายเชฟบ๊อบ ใส่ใบกระเจี๊ยบเพิ่มความเปรี้ยวนะ เราจะไม่ใช้มะนาวนะจะใช้ใบกระเจี๊ยบนะ ครับแล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยนะปลากระบอกต้มกระเจี๊ยบนะขอชิมดูครับบอกว่าอยากกินมากครับแกงส้มหน่อไม้นะ บอกเลยว่าเนื้อปลานี่น่าสดแบบสดกว่านี้คงไม่รู้จะทำยังไงนะ เนื้อหวานมากครับ หน่อไม้อะ หน่อไม้อะ ปลากระบอกต้มใบกระเจี๊ยบนะขอชิมน้ำก่อนนะครับ โอ้โห อร่อยครับเปรี้ยวเปรี้ยวจากใบกระเจี๊ยบครับความหอมของใบกระเจี๊ยบนะ ที่เนื้อนะครับ นี่ครับ โอ้โห อร่อยเกินขอบคุณ อร่อยเกินครับบอกเลยว่าอร่อยมากครับอร่อยจริงนะ